บวทจิตเคล็ดลับการบวทในใจของหลวงปู่ดูคนอื่นไม่รู้แต่พูดผีเทวดารู้บวทไม่เกินสามปีชีวิตจะเปลี่ยนการบวทจิตหรือการบทในนั้นเป็นสูตรของหลวงปู่ดูพรมปัญโยหลวงปู่ดูกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการบวชทั้งในและนอกมันลำบากในยุคนี้เราบทในคนไม่รู้แต่ผีรู้เทวดารู้การบวทในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญให้นึกว่าตัวเองเป็นพระจะได้ชินถ้าทำบ่อยๆจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเวลาทำความดีอะไรก็ตามให้นึกว่าตัวเองเป็นพระมันจะปรับออกมาข้างนอกเองเป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอกคือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้นพอเราบวชแล้วเราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดีเวลาเราแผ่บุญออกไปพลังงานก็ผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าคลราวาสน้าลองคิดดูสิเราเป็นพระนาบวชไยแค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้วทําไม่เกินสามปีจะรู้สึกว่าเราเป็นพระเรื่องอะไรที่ไม่ดีเราจะไม่พูดไม่ทําแม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลยบวชจิตแล้วต้องศึกไหมไม่ต้องมันไม่เกี่ยวกันเรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่องเวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไปเมื่อไรอยู่ทางธรรมเราก็บวชไน ตื่นขึ้นมาก็ให้ทําแล้วกราบพระหกครั้งแล้วทําวัดสั้นๆอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันเวลากินข้าวอาบน้ำเวลาว่างเวลานอนให้สวดให้ภาวนาจนกว่าจะหลับสามปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยนทรงอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาลเป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ดูได้แนะคล็ดในการบวชจิตไว้ว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้นคำกล่าวว่าพุทธังสระนางคัจฉามิให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเราธรรมังสระนางคัจฉามิให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารสังขังสระนางคัจฉามิให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันห้าหรือร่างกายเรานี้ให้สำรวมจิตให้ดีมีความยินดีในการบวดชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุหญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณีอย่างนี้จะมีอานิสงสูงมากจัดเป็นเนคขมบารมีขั้นอุกริธีเดียวที่มาธรรมหลวงตามวัดถ้าเมืองนะ